พี่โจ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะไปไหนกัน
วันนี้เราจะไปอยุธยา
ไปทำอะไรอยุธยา ไปมาสิบกว่ารอบแล้วเนี่ย
อ่า
ไปเกือบหมดทุกวัดแล้วเนี่ยจริง
พาไปเที่ยวเกาะที่อยุธยา
ๆมีเกาะเออเกาะเกาะตรงไหนอะ
อ่ะอย่างน้อยก็มีเกาะเมืองแหละ แต่วันนี้เราไม่ได้ไปเกาะเมือง
เราออกนอกเมืองเหรอ
เรายังไปเราไปบางปะอิน ไปเกาะที่บางปะอิน
เฮ้ยไม่เคยไป
เกาะเกิด
เออไม่เคยได้ยิน
อ่ะงั้นเดี๋ยวเออมันก็มีหลายมีหลายที่แหละ เคยไปเคยไปพระราชวังบางปะอินใช่ไหม
เคยไปค่ะ
อ่าจริงๆวัดนิเวศก็เป็นเกาะนะ
อื
อ่าไปวัดวัดนิเวศ
ม
แล้วก็วัดนิเวศธรรมประวัติ อ่าแล้วก็จากนั้นก็จะไป
อืม
ชุมชนเกาะเกิด แล้วก็พิพิธภัณฑ์ ศูนย์ศิลปาชีพเกาะเกิด
เฮ้ย หลายที่อ่ะ สี่สิบ
ที่สี่ระมัดระวังอันตรายรถด่วนพิเศษโบราณวิถีเชียงใหม่ขบวนสิบจะเข้า
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เทียบทางสี่ด้วยนะครับ
รถไฟกี่บาทดูราคาสิ
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทค่ะตัว
โอ้ ไฮโซยี่สิบบาท เราขึ้นสถานีตรงนู้นป่ะ
ชาชานชาลานี่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่สถานีกลางบางซื่อ
ยังไม่เปิด
โอเค บางปะอินแป๊บเดียวนะ
แต่อยุธยานานด้วย
อยุธยาประมาณ ชั่วโมง ชั่วโมง นั่งรถตู้ชั่วโมง ต้อง โอเค ตอนนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราถึงสถานีบางปะอินแล้วนะคะ
ถึง โอ้ยชี้ไงถึงก็อันนี้นี่อันนี้บางปะอินอยู่นี่
<laughs>
อ่า
แล้วเราจะไปไหนกันต่อคะพี่โจ
เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะจะจะแล่นจะแล่นไป
โอเค
ก็จะผ่านหน้าพระราชวังบางปะอิน ผ่านหน้าวัดนิเวศธรรมประวัติ แต่ว่ายังยังไม่แวะเพื่อเพื่อความปลอดภัย
อืม
เดี๋ยว ขากลับมีเวลาเราค่อยแวะ ตอนนี้เราจะมุ่งหน้าไปที่ชุมชนเกาะเกิดก่อน เราก็จะไปดูวิถีชุมชนอยุธยาริมน้ำอยู่กันมาแบบดั้งเดิม
อ๋อ
ปกติชุมชนก็จะมีกิจกรรมให้ให้เราทำ
อืม
วันนี้เราก็จะไปดูว่าเออวันนี้จะมีกิจกรรมอะไรบ้าง เพราะว่าไม่แน่ใจว่าเขาเปิดครบไหมมีนักท่องเที่ยวมาเยอะหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวเราไปถึงเราก็จะจะทราบนะคะ
อ่ะโอเคงั้นเราไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
สองค่ะ สี่โมงเท่าไหร่นะ
สี่โมงสิบห้า
สี่โมงสิบห้า สองคนแต่ว่าจะซื้อสี่ที่ มันมีสกูตเตอร์ด้วย เจอแต่เซเว่น เจอแต่เซเว่น ข้างหน้าว่าโลตัส ตอนนี้ไม่มีท่าน้ำ
ท่าน้ำมาจาก อันนี้โอเคขอบคุณค่ะ พี่เขาบอกโลตัสเขาบอกหาโลตัส
ข้ามเรือค่ะ
อ้าว
โลตัส
โอเคขอบคุณค่ะ ข้ามไปฝั่งนู้นไปจะ เอาเหรอ โอเคโอเค จะไป จะไปจะไปอะไรนะเกาะเกิด จะไปเกาะเกิดข้ามวันนี้ขอบคุณค่ะ
ท่าน้ำอยู่ตรงไหนอะคะ
อ่าจะขึ้นเรือข้ามโป๊ะตรงนี้เหรอคะค่ะ
ซอยนี้อะขอบขอบคุณค่ะ
นี่ที่เราเคยมาโป๊ะตอนมีแต่ตรงนี้นะ
ซอยเล็กมากเลย เมื่อกี้ก็มาจากตรงนู้นแหละแต่เขาบอกมาทางนี้ก็เลยงง
นี่คือ วัดนิเวศธรรมประวัติ ชุมชนเกาะเกิดน่าจะแถวๆนี้แหละ เนี่ยตอนนี้ที่เรา เอามาเลยค่ะโหแบบว่าท่าน้ำไฮโซมากๆ คือข้ามจากลานจอดรถพระอาพระราชวังบางปะอินไปวัดนิเวศก็จะมีแบบมีมีพระขับอะ <laughs> พระขับกระเช้า
แล้ว
เออแล้วบางทีก็เป็นฆราวาสแต่ว่าหลายครั้งก็เห็นพระพระนุ่งนุ่งจีวรมา เป็นเณรโอ้ลืมมา ขอโทษค่ะ มัวแต่วุ่นโทษโทษโทษมา
เดี๋ยวหนูไปจ่ายเอง
เขาบอกว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายจ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หลงทางค่ะ
ใช่ก่อนที่ทำสามสิบก็ไปไม่ไหวแล้วลูก เนี่ยทำอย่างเงี้ยร้อยครั้งแล้วก็เปลี่ยนข้าง ไงได้ที่หนูว่ามาวางจะลุกได้ตะแคงลุกอ่ะ อ่าช้าช้าอ่ามือเท้านั่นแหละลุกช้าช้าช้าแล้วไล่ขาลง หน้ามืดไหม ถ้ามืดให้หลับตาสักครู่แรกๆอ่าบางทีเลือดยังวิ่งไม่ทันไงหน้ามืดก็หลับตาสักครู่นี่คือวิธีการลุก
ได้ได้ได้ จ้ะ
อันนี้สำหรับนอนไม้แล้วก็ไปโน่นเลยเดี๋ยวท่าที่สองสามสี่ครบคอร์สเลย
จ้ะ
ความรู้สึกนอนไม้เป็นไงบ้างคะ
ก็
ให้รู้สึก
ดีนะมัน
ดีใช่ไหม
คือตอนตอนตอนนอนแบบว่าลมเย็นมากเลยสบาย
อ่า
เออสบาย
แต่มันก็เมื่อยแต่ว่าก็แต่พอลงมาก็เหมือน
เออ
เหมือนตรงตรงช่วงที่ที่มันเมื่อยอ่ะมันเลือดเลือดมันวิ่งอ่ะ
ใช่
มันก็รู้สึกว่าเออมันก็เหมือนกับเราได้ยืดได้ยืดเส้น
นั่นแหละยืดแล้วมันจะดันเหมือนว่าถ้ารู้ว่ามีไขมันกันในเลือดเหมือนเลือดจะดัน
อืม
แล้วเหมือนนวดนะเหมือนเหมือนคนมานวดเราช้าๆไม่เจ็บ
อ่าแต่ไม่เจ็บไม่ไม่โอ้โหนวดนี่มันเจ็บด้วย
ใช่ตรงนี้ดึงตรงเส้นเอ็นเรานี้ด้วยเรียกต้อยต้อยเอ็นต้อยนะ
อ่า จ้ะ
เนี่ยลูกแล้วก็จับ เนี่ยลูกจับนี้เลยนะแล้วก็ค่อยๆดึงเอ็นช้าๆผู้สูงอายุยิ่งดีเลยลูกเนี่ย ค่อยๆเอ็นดึงไปอย่างนี้เลย
อืม
แล้วก็นับห้าสิบเหมือนเดิม เพราะว่าที่ฝรั่งมาเนี่ย เขาลงนี่พอกินข้าวทำกายภาพเสร็จเลยเสร็จนะกินข้าวเสร็จแล้วเที่ยวตรงนี้ก่อนแล้วเรือมารับแล้วรถบัสก็ไปรอรับที่วังเลยเออ
นี่ต้นอะไรคะต้นเนี้ย
ต้น ต้น มะกอกน้ำไงลูก
เออไม่เคยเห็น
ต้นดอกแย่ที่เป็นต้นที่ปลูก
อ่า
ปุ๋ยปลูกแล้วสองห้าสี่ศูนย์น่ะ ปลูกเองเลย
ต้น
ต้นนิดเดียว
เพิ่งเคยเห็นมะกอกน้ำเนี่ย
นี่แหละ
ทั้งๆที่เราเป็นคนกรุงเทพรู้รู้ใช่ไหมว่ากรุงเทพครับชื่อกรุงเทพมาจากบางมะกอกมาจากไหน
เออ เออ
มาจากมะกอกน้ำเรามีมะกอกน้ำที่กรุงเทพเยอะมาก่อนเขาถึงว่าเรียกบางมะกอก
ใช่
แต่ว่าเป็นคนกรุงเทพนะจ๊ะไม่เคยเห็นต้นมะกอกน้ำค่ะ เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ
กี่ปี
ลองดูก่อนจะเปรี้ยว
เปรี้ยวๆ ไม่ฝาดด้วย อันนี้คือต้นกระเทียมเถานะคะ กระเทียมเถาเขาก็จะเอามาใช้แทนกระเทียมกับขยี้ขยี้อย่างเงี้ย มันก็จะมีกลิ่นกระเทียม กลิ่นมันก็ได้นะ มันขมช้อปปิ้งไปเลยคะ
ยา ยาสระผม
แชมพูสระผมมะกรูดค่ะ
ยาสระผมมะกรูด
ก็ครีมนวด
ครีมนวด
จะบอกว่า กลิ่นหอมมากหอมแบบหอมสดชื่นอ่ะ
อ่า
บางคนไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวใช้เสร็จแล้วมารีวิวด้วยนะ
กลิ่นแบบอยากกินต้มยำ
<laughs> แล้วกล้วยนี่ทำอะไรคะ
ฮะ
ไออันนี้กล้วยยังมาทำขนม
ทำข้าวต้มคลุกค่ะ
ข้าวต้มคลุก
เนี่ย
อ๋อ
มัดใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
ต้มแล้วเนี่ย
โอ
ห่อกล้วยทั้งลูกข้าวเหนียวดิบๆแล้วก็มา
้ เราเราไม่เคยกินใช่ไหมแบบเนี้ยเราไม่รู้จัก
ไม่เคยกิน
สองชั่วโมง
ข้าวต้มคลุก
โอ
โอ้้
ย
ต้มสองชั่วโมง
โห
เต็มๆเลยฮะสองชั่วโมงมันไม่มันสุกไม่สวย
อดกินละ
ขายแถวบ้านเนี่ยค่ะ ขายคนใส่บาตรแถวบ้านไปจอดตรงนู้นตรงข้างเซเว่นตรงนั้นอ่ะ
อันอันนี้คือขนมอะไรคะ อันนี้คือหม้อแกง อ๋อ นี่คือคลุกเสร็จแล้วก็แล้วก็นึ่งเลย
ข้าเอาไปปิ้งไง
อ๋อ
หนูไปก่อไฟ
ที่ช่วยป้าพับไม่ใช่อะไรนะคะ กลัวไปไม่ทันพิพิธภัณฑ์ปิดค่ะ พับไปพับมาใจร้อนกว่าเตาอีกค่ะ
อันนี้ปิดตรงที่มันเหลืองแล้ว
ใช่
จะได้ไม่ร้อน
จะได้ไม่เหลืองแจ๊ด
ส่วนที่ยังส่วนที่ยังขาวอยู่ก็ให้มันเหลืองไป
ใช่
มันจะได้เสมอกัน วิ่งดีวิ่งดี อันนี้ที่สินแผ่นดิน พี่พันธ์สินแผ่นดิน อันนี้เป็นไงคะสินแผ่นดินเป็นไงบ้าง
สตัน
ชอบอันไหนชอบอันไหน
ชอบปักผ้า
ชอบงานปักผ้า
ชอบชอบงานปักผ้า
อ่า
หนูมีความว่าผ้าผ้ามันทำให้แบบ มันมีความลึกความอะไรเนี่ยมันมันยากกว่างานปั้นงานอะไรเนาะด้วยความที่มันเป็นเส้นใยผ้าเนาะอืม
อ่ามันเป็นเล็กๆใช่ไหม อืม แต่พี่พี่ชอบงานแกะแกะแบบที่มันดูแบบ น้อยๆอ่ะ
อืม
ไอ้ที่มันเป็นแกะเด็ก
อ๋อ
แล้วคือแบบว่า
น่ารักอะ
มันแบบสรีระมันได้ แล้วสีสีแบบสีสีไม้อะไรเงี้ย
ดูละมุน
แล่งนมสาวแล่งนมสาวคืออะไรอ่ะ แล่งนมสาวคืออะไรคะ คือมันมันทำมาจาก มันเป็นโลหะเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อคือคือเหมือนกับเป็นแบบเป็นตัวที่เป็นตัวขีดเส้น
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นจองถนนนะถ้าจำไม่ผิด ที่เรียกว่ายอดนิยมตอนศึกมายราบเป็นฉากที่หนุมานจะอมพลับพลาไว้ในตอนกลางคืนเพื่อป้องกันไม่ให้มายราบมาลักตัวพระรามไปนะคะมาจากระเบียงคดวัดพระแก้วว่างๆก็ตามไปหาดูกันนะคะว่าอยู่ตรงไหนวันนี้เรามาเนื่องในวันแม่นะคะก็จะมีการแจกเสื้อ เดี๋ยวนะ ออกก็ออกมานาทีสุดท้าย อันนี้ก็หมดแล้ว น้ำนมข้าวยาคูข้าวยาคูก็คือข้าวข้าวอ่อนน่ะแล้วเขาก็เอามาทำเป็น เนาะน้ำนม มาที่นี่ก็เพื่อสิ่งนี้แหละเพราะว่ามันเป็นแบบว่า เป็นลายเซ็นเป็น signature ของที่นี่ขอชิมเคยกินแล้วนะแต่ก็ลืมรสชาติแล้วดีอ่ะ มันเหมือนนมข้าวโพด แล้วมันก็มีกลิ่นแบบกลิ่นข้าวใหม่ มันใส่ใบเตย ก็ไม่หวานมาก เสียดายนะขนมหมดแล้ว จริงๆมันมีขนมเหมือนเป็นทำจากข้าวยาคูนั่นแหละเป็น เอ่อเหมือนเปียกเหมือนขนมเปียกปูนสด เอาไว้คราวหน้ามาใหม่ ใครมาก็อย่าลืมนะคะแวะมาที่นี่หรือที่ชุมพลก็ได้แต่นี่ที่ร้านของศูนย์ศิลปาชีพเอ่อเกาะเกิด สิบห้าบาทคุ้มค่าโอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราปั่นกลับไปที่ สถานีรถไฟ บางปะอินแล้วจะมุ่งหน้ากลับกรุงเทพไม่งั้นจะตกรถไฟ ยัง
สี่โมงจะสี่โมง
ฮะ
จะสี่โมง
จะสี่โมงแล้วเหรอ แต่ก็ทันอยู่แหละ
มาแป๊บเดียวใช่ป่ะ
ฮะ
เราขับมาแป๊บเดียวใช่ป่ะตรงนั้น
เออ มันก็ประมาณสักสองโลอ่ะ
แป๊บเดียว
โอ้โหทำไมเป็นอย่างเงี้ย อ่ะ
มันตามหน้า
โอเค ตอนนี้เราสองคนกำลังรอรถรถไฟขบวนหนึ่งหนึ่งสองจากเด่นชัย
เด่นชัย
กลับไปกรุงเทพ
กรุงเทพ
แล้วก็อ่ะระหว่างนี้เราก็มาจะสรุปกันนิดนึงว่าเรา โอ้โอ <laughs> เดี๋ยวนะกล้องมัน ว่าวันนี้เราไปเราไปมาไหนมากันบ้าง เราไปชุมชนเกาะเกิด
ก็เกิดใช่ค่ะ
อืมได้โยคะแบบชาวบ้านได้เรียนรู้เรื่องเอ่อเรื่องการบำบัดเรื่องการดูแลสุขภาพ
สมุนไพรเนาะ
อืม แล้วก็ได้มาไปดูการทำขนมแบบโบราณ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จากนั้นเราก็ไปพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดิน
พิพิธภัณฑ์
แล้วก็พิพิธภัณฑ์โขนที่อยู่ในบริเวณเดียวกันก็วันนี้ก็ได้ได้ความสนุกและความบันเทิงไปหลายอย่าง แล้วก็ได้อุดหนุนอุดหนุนชุมชนด้วย
ใช่ค่ะ
อืม ก็มีกินนะขนมข้าวยาคู
ใช่แล้ว
จะได้ รอบรอบหน้าเราต้องมากินขนเอ้ยวันวันนี้เราได้กินน้ำนมข้าวยาคู แต่รอบหน้าเนี่ยก็ต้องมากินขนม
ขนม
อืมแล้วจะเหมือนอ่ะตอนนี้รถไฟกำลังมาแล้ว โอเคงั้นเราสวัสดีกันแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
ได้ค่ะ
ขึ้นรถไฟแล้วค่ะ อากิบไปเลย
พับเหรอพับไว้ก่อนนะ
เออ
พับยกไป
ใช่
ใช่ปะ
ใช่
เอา
ขบวนไหนวะ ฮะ ขึ้นก่อน
ที่สถานีบางปะอิน
อ่ะ ตั๋วดูตั๋ว
ผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีบางปะอินนำสิ่งของสัมภาระของท่านลงจากขบวนรถขอบคุณครับ
หมดเลยหมดแล้วลืมอัด
เข้าจอดเทียบชานชาลาที่สามเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหนึ่งสอง
ห้า
ฮะ
รับส่งผู้โดยสาร
ห้า
คันที่ห้า
จากต้นทางเด่นชัยไปทางกรุงเทพ
นี่คันที่ ดูนี่ฝั่งหนู
ขบวนรถที่นี้จะออกจากสถานีบางปะอินได้ในเวลา
อู้
สิบหกนาฬิกาสิบหกนาที
คันที่ห้าเนี่ยคันที่ห้า
อันนี้คันที่ห้าเหรอ
อืมสาม
ที่นั่งที่อะไร ที่นั่งที่สาม
สามสี่ห้าเอ้ย
แล้วขึ้นถูกพอดีนะที่สาม
ทำไมสามสี่เจ็ดแปดวะ
ถูก ถูก เพราะมันต้องอย่างนี้ มันต้องไล่อย่างนี้
อ๋อโอเคโอเค
ใช่เหรอคันที่ห้าจริงเหรอ
ก็นี่ไงก็นั่นน่ะข้อห้าไม่ใช่เหรอใช่ปะแป๊บนึงนะเนี่ยคันที่ห้าพี่โจ้เข้า
แต่แล้วที่มันไม่ว่างอ่ะ
ไปก่อนเดี๋ยวมา
งั้นเดี๋ยวเราพับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราในตรวจมาก็รู้ ไม่เป็นไร เพราะเราก็ถ้ากินคันนี้ถูกคันนี้ถูกขบวนแล้วก็ไม่เอ้ยถูกคันแล้วก็ไม่เป็นไร